I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่ CapCut นะครับ CapCut อันนี้เป็นเวอร์ชันดาวน์โหลดนะครับเขามีให้ดาวน์โหลดแบบ Official แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือเพื่อนๆสามารถ พิมพ์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดดูอันนี้ครับ เพื่อนๆก็เปิด Chrome นะครับเบราว์เซอร์เนี่ยแล้วก็พิมพ์เลยครับ capcut.com นะครับ กด Enter มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราสามารถเล่น CapCut นะครับ ตัดต่อผ่าน คอมได้แล้วนะครับ อันนี้คือออนไลน์นะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะ อันนี้คือกด สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตัดต่อใน Chrome เนี่ย แล้วก็ Export เอานะครับ ง่ายดี แต่ว่า ถ้าเปิดไฟล์ภาพเนี่ยมันจะนาน ไฟล์วิดีโอเนี่ยนานนะครับ ถ้าเป็น ออนไลน์นะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับเน็ตด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงนะครับ คืออันนี้ อีกอันนึงก็คือสามารถกดแล้วดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเนี่ยปัญหาที่เจอนะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันติดลายน้ำนะครับ ติดลายน้ำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่ผมตัดไว้นะครับ สักครู่นะสักครู่ที่ผมตัดไว้แล้วมันติดลายน้ำอันนี้ครับเดี๋ยวเพย์ให้ดู นี่ลายน้ำอยู่นี่เห็นปะ นี่อยู่นี่ครับ มันจะสลับตำแหน่งไปเรื่อยนะเดี๋ยวลอง กรอดู ตอนนี้อยู่ทางนี้แล้วเห็นไหมฮะ ลายน้ำฉลาดด้วยครับคือแบบ สลับไปเรื่อยอ่ะถ้าสมมุติว่าเราไปดูดคลิปเข้ามาเนี่ยแล้วเราอยากจะแปะโลโก้เราทับ ลายน้ำเนี่ยคือเราต้องแปะทุกจุดเลยมั้งเนี่ย <laughs> มันก็ไม่โอเคใช่ไหมมันป้องกันการก๊อปพอสมควรนะครับแต่ว่าวิธีแก้ก็คือ เขาบอกว่าต้องล็อกอินนะครับต้องล็อกอินด้วยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีเมลนะครับนี่พอเปิดมาหน้าแรกเนี่ยมันให้เรา sign in ใช่ป่ะ เพื่อนๆน่าจะต้องกด sign in นะครับแต่ว่าผมไม่ sign in ให้ดูนะ เพื่อนลอง sign เองแล้วกันนะครับเนี่ยสามารถ sign in ผ่าน TikTok ของเราได้นะครับถ้าใครใช้ TikTok ผ่านคอมเนี่ยก็กดตรงนี้มันก็จะลิงก์กันเลยนะครับก็สะดวกดีนะ หรือว่าผ่าน Facebook ของเราก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีหรือว่าจะผ่าน Google ก็ได้ครับเป็นบัญชี Gmail นะครับเนี่ยก็เลือกเมลนะครับแล้วก็ เขาก็บอกว่าจะใช้งานได้โดยที่เซฟแล้วไม่ติดลายน้ำนะครับอันนี้ผมไม่ได้ลองนะเพราะว่า ผมใช้ตัวของจีนนะครับ ผมว่าของจีนมันเจ๋งกว่าว่ะ เดี๋ยวเทียบของจีนให้ดูเลย อีกอันนึงคือของจีนอันนี้คือของจีนอันนี้คือของภาษาอังกฤษเห็นปะ ไอคอนมันจะไม่เหมือนกันครับจีนมันจะ โลโก้ขาวข้างนอกดำ ตัวสากลมันจะเป็นดำข้างนอกขาวนะครับเห็นไหม เนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องล็อกอินเลยเว้ยผมไม่ล็อกอินเลยนะก็คือสามารถ Export สบายๆโดยที่ไม่ติดลายน้ำนะครับแต่อันนี้ขอข้อมูลนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆไปลองดูนะ ใคร ล็อกอินแล้วติดลายน้ำหรือว่าลายน้ำหายยังไงก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยเพราะผมไม่ได้ลองนะครับผมมีตัวจีนแล้วมันก็สะดวกพอๆกันแหละเพราะผมเริ่มชินแล้วนะครับ โอเคเท่านี้ครับอ๋อเพราะว่าตัวจีนเนี่ยมันจะมีพวกวิดีโอ footage เยอะกว่าผมชอบตรงนี้แหละโอเคเพื่อนๆฝากโฆษณานิดนึงนะครับใครที่กำลังหาบ้านนะครับหาคอนโดอยากดูบ้านนะครับวันนี้เสนาครับโครงการของเสนาเขา ฝาก PR มานะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมโครงการของเขาได้นะครับมี10กว่าโครงการนะครับเพื่อนๆบ้านอยู่โซนไหนก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับใครหาบ้านนะครับนี่ก็จะมีโปรเยอะแยะมากมายนะครับรวมมูลค่า 800,000 นะครับลดแลกแจกแถมนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับฟรี โซลาร์เซลล์ solar roof ครับขออภัยสมาร์ททีวีนะครับส่วนลด 1% ดอกเบี้ย 1% ปีแรกนะครับนี่ครับโปรเต็มเลยเพื่อนๆลองอ่านดูนะครับเพื่อนๆก็กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะแล้วก็กดเข้ามานะครับแล้วก็ติ๊กเลยครับว่าจะไปดูนะครับจะไปเยี่ยมชมโครงการสาขาไหนนะครับ กดเข้าไปเลยครับโครงการไหนชอบใกล้บ้านก็กดเลยครับแล้วก็ใส่ข้อมูลครับชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรนะครับกดยืนยันแล้วก็ตกลงครับส่งเรื่องไปนะครับเดี๋ยวเซลล์เขาโทรกลับมาคุยรายละเอียดให้นะครับแล้วก็ฝาก อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับใครอยากได้บัตรเครดิตนะครับผมแยกประเภทให้แล้วนะครับอันนี้เป็นบัตรเครดิตในเครือ Affiliate ผมนะครับอันนี้เป็นสายเติมน้ำมันมีตั้งแต่ TTB ครับ Citi UOB ครับแล้วก็สายช้อปปิ้งครับ Shopee Lazada ได้เงินคืนได้แต้มนะครับเรียงไว้ให้ครับ KTC แล้วก็ TTB นะฮะโอเคสนับสนุนช่องของผมนะครับโดยการ กดลิงก์นะครับเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายครับ